สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆกำลังจะเข้านอนกันค่ะ เลยปล่อยให้น้องมาเล่นกันแบบนี้เลยนะคะ ก่อนนอนนะคะ ให้น้องใส่เสื้อผ้านะคะ ให้อบอุ่นไว้ก่อนนะคะ น้องหมาหน้าสั้นนะคะ เขาจะแบบว่าเป็นหวัดได้ง่ายขึ้นนะคะ ให้เขาอบอุ่นร่างกายเอาไว้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเป็นหวัดนะคะ ก็คือน้องก็จะไม่เป็นหวัดนะคะ นี่เลยนะคะ ดื้อมากๆเลยค่ะ วัยสองเดือนแล้วนะคะ นี่เลย พังทุกอย่างค่ะ บ้าพลังค่ะ แบบนี้เลยนะคะ <laughs> มีกัดมีสะบัดหัวด้วยนะหืม หืม เป็นบูลด็อกสีลายแลบแทนนะคะ แม่ฟ้าจับหนูใส่เสื้อผ้าค่ะ เดี๋ยวน้องก็นอนแล้วนะคะ เวลาให้นอนนะคะ เราจะให้น้องนอนในกรงนะคะ กรงใครกรงมันเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่น้องจะไม่ได้เล่นกันเยอะเกินไปนะคะ การที่เขาเล่นเยอะเกินไปเขาอาจจะข่วนตากันได้นะคะ เกิดการบาดเจ็บได้นะคะ พี่จ๋าทิชชู่ออกมาแล้วลูก พี่จ๋าเก็บครับ งานงอกเลยลูก <laughs> เอาทิชชู่ออกเดี๋ยวน้องกินลูก เดี๋ยวน้องกิน <laughs> ดื้อมากค่ะ ดื้อมาก นี่แค่สามตัวนะคะ <laughs> ทำไมต้องสะบัดหัวด้วย เราจะดึงอย่างนั้นระวังฟันน้องลูก ฟันน้องนะ <laughs> โอเคเลย สุดยอดเลยนะคะ คือนี่คือสอง สองเดือนเองนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ <laughs> มารู้ละ เฟซจะต้องเอาขนมให้น้องนะคะ แล้วมาให้ขนมน้องกินกันนะคะ แม่ฟ้าให้น้องกินตัวนี้นะคะ เจอไฮ ไม่ดึงอย่างนั้นนะลูก เดี๋ยวน้องฟันหลุดนะลูกนะ ให้กินเจอไฮนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ หักให้น้องครึ่งนึงลูก เนี่ย พอเขารู้ว่ามีขนมเขาจะลุมเลยนะคะ <laughs> อ่ะรีบให้น้องเร็วๆ เอาน้องลุมนะ เอาน้องลุมนะ เอา <laughs> อุ้ยตูดออก อ่ะเร็วๆ ลองทับน้องนะลูก อ่ะเร็วๆๆๆๆ แล้วขนมหักครึ่งหักครึ่งนึง ไม่ให้น้องเยอะนะลูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวท้องเสีย กินกินแบบไม่ต้องเยอะมากลูก นะคะ แบ่งให้น้องกินค่ะ อ่ะไหนไหนโชว์หน่อย โชว์หน่อย แบบไหนลูก แท่งแบบไหน อย่างนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ให้น้องกินค่ะ พอเขาได้ของเขาก็จะไปมุมใครมุมมันเลยนะคะ ไหนลูก ให้ทุกตัวหรือยัง ทุกตัวหรือยังลูก อือหือ ไหน น่ะ เห็นไหม มากินมุมนี้เลย ดื้อมาก มากมาย <laughs> ไหนแล้วลูกขนมหนูอ่ะ ไหนขออีก น้องบอกขออีกได้ไหม ขออีกหน่อยครับ <laughs> ไหนลูกไหนไหนไหนไปเอาขนมเร็ว เอาขนมพี่เขาลูก กินขนมนะคะ ไม่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องถ่ายท้องนะคะ ให้กินพอ สักครึ่งหนึ่งก็พอค่ะ เพราะน้องยังเล็กอยู่นะคะ แล้วการกินขนมเยอะเกินไปน้องอาจจะไม่กินข้าวค่ะ เหมือนเด็กค่ะ หนึ่งเสื้อน้องขึ้นหน่อยสิลูกเสื้อหนูหลุดนะลูก ให้พาดึงให้ลูก อืมเสื้อหนูหลุด ทำไมเดินเป็นกระต่ายอย่างนั้นนะลูก หนูเป็นหมานะลูกหนูไม่ใช่กระต่ายนะลูก ใช่ไหม วุ่นวายกันไปหมดเลย ดึงเสื้อน้องขึ้นหน่อยลูก เสื้อหลุดตุดแล้วลูก มาพาดึงให้ไม่พาดึงให้อึ๊บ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 โอเค ระวังเหยียบน้องนะลูก วุ่นวายกันอยู่ในห้องนอนแม่ฟ้าเลยนะคะ อย่างนี้เลย <laughs> ไหนลูกไหน น้องเออแน่ๆเลยใช่ไหมมาเลย ระวังเหยียบน้องนะลูก ไม่เอาข้างนอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ฝากติดตามเด็กๆด้วยนะคะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะไป ค่ะเวลาน้องจะนอนนะคะ เราก็ให้น้องนอนในกรง แบบนี้เลยนะคะกรงใครกรงมันค่ะ ผ้านะคะเราไม่ได้วางให้น้องนะคะ เพราะว่าเราใส่เสื้อให้น้องนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยวางผ้าให้น้องและน้องกัดนะคะ แล้วน้องก็อึใส่ผ้า แล้วก็ไปนั่งทับบนผ้า ซึ่งตัวน้องก็เปื้อนนะคะ ให้น้องนอนบนกรงแบบนี้ใส่ชุดให้น้องนะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่น้องนอนนะคะ ไม่ใช่ห้องแอร์นะคะ พัดลมแบบสายๆนะคะ อากาศถ่ายเทค่ะ จะเห็นนะคะ อากาศเปิดนะคะ ถ่ายเทค่ะเนี่ยค่ะ อากาศถ่ายเทมากๆเลยนะคะ ซึ่งน้องสามารถอยู่ได้ไม่จำเป็นต้องอยู่ห้องแอร์ อากาศไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นจนเกินไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เวลาเอาน้องนอนค่ะทำไมน้องถึงต้องนอนในกรงนะคะ ปัญหาก็คือเกิดจากประสบการณ์จริงเลยนะคะ คือน้องกัดกันนะคะ น้องเล่นกันแรง แล้วบางครั้งนะคะ เล็บเขาก็ไปตะข่วนก็คือตรงหน้าไปข่วนตรงตาเนี่ย ซึ่งเป็นรอยนะคะ ตาฝ้าฟาง ซึ่งอันตรายมากๆค่ะในวัยนี้นะคะ น้องเล่นแรงและน้องแบบเล่นแบบไม่มี limit เลยนะคะ เราเลยต้องแยกน้องเวลาน้องนอนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเลย โอเคค่ะ อี พี นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย